สวัสดีน้องๆ เพื่อนๆ ทั้งหลาย ก็วันนี้มาเจอกันอีกคลิปหนึ่ง แต่คลิปนี้ก็พิเศษหน่อย พิเศษตรงไหน พิเศษตรงที่ว่า จะมาคุยกันเรื่องการทำเรือเป็นโหลเป็นชุด ให้น้องๆ ฟัง ให้เพื่อนๆ ฟังนะ ที่ไอ้วิดีโอที่ออกมาหรือคลิปต่างๆ ที่ออกมาเนี่ย โดยมากอาจารย์จะไม่ได้ค่อยออกโดยนั่นเองอ่ะ คิดทำ แต่ว่าบางทีบางครั้งก็มีน้องๆ เพื่อนๆ เขาก็ขอมาทางโทรศัพท์มั่ง ทางไลน์มั่ง ให้ช่วยออกคลิปนั้นที ไอ้คลิปนี้มั่งนี่ อยากจะดู อยากจะรู้ อะไรอย่างเงี้ย ก็อาศัยว่า ก็ดีอย่างหนึ่ง ก็เป็นความรู้ที่ว่าให้น้องๆ หลานๆ ไปทำนะ ดี วันนี้ก็คุยถึงเรื่องเรือลำนี้ เรือลำนี้ก็เป็นเรือสำเภาจีน รุ่นนี้ว่าเป็นเข้ามาในยุคแรกๆ เลยนะ เข้าในมาใน <laughs> ประเทศสยามไซแอม สยามไซแอมนะครับ นั่นแหละ เข้ามาครั้งแรก รุ่นนี้ครับ <coughs> ที่เอาสรรพนามของอาเสี่ยนายห้าง อาเสี่ยนายห้าง เถ้าแก่ เถ้าแก่เนี้ยว อะไรเนี่ย มันมาจากนี้แหละนั้นอะ มาจากเรื่องนี้นะ ก็ถือว่าผมถือว่าเป็นเรือนำโชค สิทธิกาลิยะท่านว่า อันผู้ใดก็ตาม มีเรือสำเภาไว้ในครอบครอง ท่านว่าผู้นั้นแหละจะมีทรัพย์สินศฤงคารนะ จะมีความสุขความเจริญ มีโชคลาภเข้ามาหาอยู่เนืองๆ อันนี้เป็นความเชื่อของส่วนตัวส่วนบุคคลนะฮะ อย่ามาทึกทักว่า เฮ้ย อาจารย์จวบ โม้หรือเปล่า <laughs> อันนี้งั้นมีเรือก็รวยกันทุกคนดิว่างั้นมันไม่ใช่อย่าไปคิดอย่างนั้น มันก็คิดว่าเป็นความสุขทางใจก็แล้วกันนะมันเป็นความสุขทางใจอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดหัวใจเป็นหลักพระพุทธเจ้าว่าไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่เพราะเขาหัวใจหัวใจเป็นเขาเรียกว่า หัวหน้านำทาง หัวใจคิดไปทางดีมันก็ดีหมดนะคิดไปทางชั่วร้ายมันก็ไปนั่นก็ไปทางนั้นแต่คิดทางดีมันดีหมดแหละครับผมนะก็เลยวันนี้จะมาคุยกัน ถึงเรื่องอย่างนี้ว่าเรือลำนี้ มี พรรคพวก เขาก็มาหา อาจารย์ทำให้เรือสำเภาจีนขนาด40 ประมาณ40เซนเนี่ย ได้ไหม ผมก็บอกว่า ทำไมจะไม่ได้ก็อาชีพผมทำเรืออยู่ทำไมจะไม่ได้ <laughs> ก็บอกไม่ใช่อาจารย์ มันทำเป็นชุดนะมันทำเป็นโหล ทำเป็นโหลทำเป็นชุด อ้าวชุดมันกี่ลำล่ะ บอก30ลำนะอาจารย์30เนี่ย30ลำบอกโอ้50ลำไม่ได้เลยผมก็ว่า <laughs> พูดเป็นทำนองว่าพูดเย้ากันอ่ะ พูดแดก <laughs> พูดแดกกัน เลย50ลำไม่ได้เลยบอกโอ้ยอาจารย์30ลำเนี่ยคือกินคอนะ ก็พูดไปพูดมาก็เอากลับกลายเป็นเรื่องจริงอ่ะเป็นเรื่องจริง ว่าเอาอย่างนี้30ลำเนี่ยอาจารย์จะใช้เวลาสักกี่วัน เพราะมันต้องมีกำหนด เอาใช่สิงานเนี่ยถ้ารับไปเงี้ยมันต้องมีกำหนด ก็เลยคิดว่า ถ้า30ลำเนี่ยอาจารย์จะทำให้ผมได้สักกี่วัน ผมก็บอกว่าเดี๋ยวคำนวณก่อน เพราะไอ้ทำวันละลำนั้นเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะไรอะสำเภาจีนเนี่ยถ้าทำวันละลำมันรวย เละตุ้มเป๊ะหมดแล้วนะ ทีนี้ ก็เลยบอกว่า ถ้า30ลำในภาย30วันมันไม่จบหรอกนะ เขาบอก สักเดือนครึ่งไม่ได้เลย ไอ้สักเดือนครึ่งนี่มันก็ยังมีปัญหานะ ก็ยังคงยังมีปัญหา โอเค ถ้างั้น2 เดือนไหวไหมอาจารย์2 เดือน เท่ากับว่า วันหนึ่งเนี่ย เราต้องทำผลิตเรือลำนี้ออกได้ถึง2 ลำ แม่มันก็เหลือ กินเหลือรับอีกกระทานอีก <laughs> แต่นี้เรือลำนี้ มันตรงๆแล้ว มันงานพวกนี้มันเป็นยังไงอ่ะ มันเป็นงานที่มันเป็นงานโหลก็จริงอยู่แต่ทีนี้ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะหาบุคคลที่จะมาร่วมงานตรงนี้แล้วทำให้มันได้ ตรงตามเป้าหมาย เรื่องแบบเป็น อย่างนี้ได้ไหมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะต่างคนต่างใช้หัวคิดของตัวเอง มันก็ลำบากเหมือนกันนะ ก็ มานั่งคิดว่า เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์จะให้ คำตอบ วันนี้ให้คำตอบไม่ได้ ว่า30ลำเนี่ยจะใช้เวลากี่วันเสร็จ ถ้าเดือนหนึ่งก็ไม่เสร็จแน่นอน ถ้าคิดไปคิดมาก็เลยบอก เขาก็กลับไปแล้วก็บอกว่า ก็ มานั่งคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเรานั่งทำทีละลำ อ่ะ จะนั่งทำทีละลำ ต้องไปนั่งเรื่อย เรื่อย ไอ้อย่างนี้ ลำหนึ่ง ลำ ก็ เลื่อยไม้ ด้านเราทั้งหมดเนี่ย กว่าจะเสร็จลำนี่ ทั้งหมดเนี่ย ครึ่งวันกันไปแล้วนะ กว่าจะเรื่องไม้พวกนี้เสร็จ พวกองค์ประกอบเนี่ย ครึ่งวัน ครึ่งวันเสร็จ ไม่เสร็จซะด้วย เสร็จเรียบร้อยต้องมาแปรรูปมาอะไรถ้านี่ผมที่อาจารย์พูดเนี่ยหมายว่าเครื่องมือครบนะ เครื่องมือครบของอาจารย์นี่ครบหมดเลย เครื่องมือครบหมด จะเอาอะไรมีหมด ทุกอย่างมีหมด รอบตัวเลย จะหันซ้ายเลี้ยวขวาเลยมีหมด เครื่องมือ ไม่ว่าอะไรอะมีหมดเนี่ย มีหมด มีหมดเนี่ย มีหมด เนี่ย เนี่ยนู่น เครื่องคิดไม้เครื่องเลื่อยมีหมดทุกอย่าง นี่เลื่อยตัด เล็กอยู่ข้างมือเนี่ย แล้วก็มานั่งคิดว่าเราจะทำยังไงให้มันเสร็จตามเป้าหมายคือ2 เดือน30 ลำ2 เดือน แม่ ก็นั่งคิดเอ้า ก่อนอื่นก็ต้องเขียนแบบก่อนแหละเขียนแบบออกมาลงไอ้ อะไรทั้งหมด ก็มานั่งคิดถึงว่าถ้าเราทำทีละลำเนี่ยไม่จบแน่ มันต้องรอทีละ นั่นๆเลยเป็นชุดๆนะเป็นชุดๆก็เลยมาคิดถึงตรงนี้ รูปแบบนี้ คือรูปแบบอันนี้ นะ รูปแบบอันนี้ปั๊บนี่คือรูปแบบคือเราทำออกถอดออกมาจอดในนี้เลย เนี่ยวางนี่ปั๊บ ขึ้นมาถอด พอมาได้รูปนี้แล้วปั๊บเราก็วายกันไปทีละตอนทีละตอน ทีละตอน ก็ มาทดลองทำได้แล้วก็น่าจะวันหนึ่ง2 วันได้ลำหนึ่งนะ2 วันแล้วได้ลำหนึ่ง ตอนนี้มันมาเรื่องใบอะ ต้องมาเย็บใบ ต้องมาเย็บใบมา นั่น ขึงใบ ขึงเชือก นี่มันไม่เหมือนอย่างนี้นี่มันไม่เหมือน เรืออย่างนี้ เนี่ย มันไม่เหมือนเรืออย่างนี้ โอ้ยฝุ่นจับหมดละ เนี่ยเรือ คือมันเป็นใบเป็นสำเภาจีนนะนี่สำเภาจีน สำเภาจีน กัน พวกแม่ค้าชอบเหลือเกิน <laughs> แม่ค้าชอบมาก นี่เรืออย่างนี้ละ นี่อันนี้ของเล่นคนแก่นั่นเลยนะไม่เราไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะของเล่นคนแก่นี่แหละคืออาชีพคนแก่ที่ มันเป็น เรื่องที่สมควรจะยึด แล้วมันมีความสุข มันมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายมันออกกระฉับกระเฉงตลอดเลยนะ นี่เพราะว่ามันอายุ60เกษียณแล้ว นี่มานั่งทำอย่างเงี้ยมันมีความสุขนะมันมีความสบาย เงินทองก็มีใช้ มันไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสนะเอาอย่างนี้ ก็มานั่งคิดถึงว่าเราจะทำยังไงให้มันได้ในภาย30 วันในภาย2 เดือน ก็มานั่งคิดเนี้ยได้ ก็เลยมานั่งทำ ก็เลยมุมานะมานั่งทำไอ้พวกเนี้ยพวกแปลงเราก็ทำสิทำเป็นกล่องไปเลยเนี่ยอาจารย์ทำไว้ตลอดเนี่ยทั้งหมดเนี่ย30 ลำ แต่ก็ทำพวกนี้เผื่อไว้ แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเผื่อไว้ลำละ2 อัน2 อัน2 อันว่ากันอย่างนั้นนะ สองอย่างสองอย่างเคล็ดลับของมันทำมาอันนี้มีอะไร ได้มาพบอะไรพบมาแล้วก็ มีหัวมีท้ายเนี่ยมีท้ายใส่ท้ายปุ๊บเข้าไปแล้วได้ เอ้า ไอ้ กงมาปุ๊บแล้วก็ใส่ปุ๊บไปเลยนะเนี่ยหนึ่งกลางลำ หัวเรือ มันก็ได้มันหมดใช่ไหม นี่ที่นี่นำนั่งคิดว่า ประกอบเสร็จเรียบร้อย เราจะไปให้เด็กมันทำดีไหม ฮะ ให้เด็กมันไปทำประกอบเข้ามานี้ไม่ ไปให้มันทำ ดูสองลำ มันก็ไม่ได้เรื่องเพราะมันต้องบอกหัดต้องหัด ตอนนี้ไอ้คนเนี่ยเป็นหรือไม่เป็น มันไม่ใช่ประเด็น ไม่ใช่ประเด็นเลย เรื่องคนจะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยไม่ใช่ประเด็น ไม่มีสุภาษิตว่าเกิดมาไม่มีใครเป็นมาจากท้องพ่อท้องแม่หรอกมันก็ต้องมาหัดถึงนั้นจริงครับ ต้องมาหัดแบบ ไอ้คนนี้ทำไม่ได้เรื่องเลยทำ มันแต่ใจมันรักทำอ่ะ ใจมันรักทำใจมันรักที่จะทำไอ้นี่แหละตรงนี้แหละสำคัญมาก ทำไม่ได้เรื่องหรอก เพราะถ้าไม่ได้เรื่องเพราะอะไร เพราะมันทำไม่ถูกมันทำไม่เป็นอะไรแต่อะไรอย่างเงี้ยอ้าว มานี่ เดี๋ยวตาจะสอนให้ เอ็งต้องเข้ามาอย่างนั้นทำเป็นอย่างนี้ต้อง มันก็ไปลำแรกลำสองลำสามเอ๊ะชักเข้าท่าเอามา ได้แล้วเห็นแล้วว่าสนิทชิดเชื้อดีชิดชอบดีเอาโอเคนะ ว่าไป อันนี้แหละเป็นเรื่องของการฝึกงานฝึกคนนะ แล้วทำบางคน เราก็ไปคุยกันอย่างไม่ต้องพูดอะไรมากอ่ะอย่างสมัยผมทำโอท็อปใหม่ๆ เอาไปหยิบยื่นให้ชาวบ้านให้พวกเด็กๆบ้านทำกันเด็กๆมันก็ไม่เอากัน เมื่อไม่เอากันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะเพราะมันคนละ step ของในด้านความคิดไงก็ไม่ได้ว่ากัน มาวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องตรงนี้ว่าถ้าทำตรงนี้ปุ๊บ มันได้อย่างนี้ มันได้อย่างนี้มันก็น่าทำ ทีนี้ว่าเอาถามว่าอาจารย์ ใช้ไม้อะไรทำอันนี้อาจารย์ก็บอกว่า ไม้จริงๆแล้ว ไม้อธิบายเรื่องไม้ก่อน ว่าไม้จะไม้อาจารย์ทำไม้อะไรดี ก็เอาไม้ ถ้ามันเป็นงานที่ระยะยาว ผมว่าจะใช้สนนอก สนนอกเนี่ย สนนอกสนไทยมันก็เหมือนกันหมดนะเหมือนไทยกันหมดแต่ว่าที่มันผิดแปลกและว่ามีคุณภาพก็ตรงไหน ตรงที่ เขาอาบน้ำยานี่ ผมไปค้นฟ้าในการวิธีการอาบน้ำยาของเขาโอ้โหมันสุดยอดมากๆเลยสุดยอดจริงๆ เขาถึงว่าเอ๊ะทำไมไม้อันนี้ ผมฝังดิน ไม้อันเนี้ยนี่อย่างเดียวกันนะไม้เนี่ยอย่างเดียวกัน แล้วอันนี้ทั้งหมด10 ฝ่าปีแล้วเกือบ ฝ่าแล้วสิเกือบ20 ปีแล้วเนี่ย ฝ่า เพราะนักเรียนก็ทำอยู่ไงนักเรียนทำตอนนั้นผมรับสอนต่อเรือก็มีนักเรียนอยู่หลายสิบคน ทำแล้วก็ทิ้งวางไว้ที่ห้องน่ะ แต่ไอ้ไม้ที่อยู่ใกล้ๆนะมันกินปวกกินหมด แต่อันนี้ไม่มีเลยทั้งลำหนึ่ง20 ลำยังอยู่งั้นน่ะไม่มีปวกเปิดกินเลยทั้งลำเอ๊ะผมก็สงสัย เอ๊ะไม้อย่างนี้นะ แต่ไม้สักกินหมด ไม้สักแต่ประดูไม่กินแต่ว่าถ้าเป็นกระพี้เรียบร้อยเหมือนกัน ผมก็เลยมาเอาไม้เนี่ยมาวางไว้ที่ไอ้ดินตามดินนะ คู่กันกับไม้ประดู่บ้างไม้อื่นบ้าง พอสัก 2-3 เดือนผมลืมๆไปดูมา ไอ้พวกนั้นเหลือแต่แก่น แต่พี่ไปกินหมด แต่ไอ้นี่ไม่มีกระดิกเลยนะ ไม่มีกระดิก นี่มันแปลกอย่างนี้ครับ โอ้ เราไม่รู้ว่าน้ำยาของเขานี่มันสุดยอดจริงๆนะ น้ำยา เดี๋ยวผมจะบอกว่าน้ำยาตัวนี้คือน้ำยาอะไร ไม่ใช่อะน้ำยาบ้านธรรมดา ไม่แพง ไม่แพง น้ำยาพวกนี้ น้ำยาตัวนี้เยี่ยมมาก อ้าว เราก็มาถึง เรามาคุยถึงตรงนี้ว่า ในการทำอย่างเงี้ย ทำงานอย่างเงี้ย ไหนๆ ก็คุยแล้ว เรื่องงานวันนี้เราก็คุยกันเพียงแต่เป็นไอ้พวกยาหอมนั่นเอง แต่เรื่องที่แท้จริงก็คือว่า คนที่ปลดเกษียณ หลายคนมาถามผม อาจารย์ มันทำยากไหมเรือเนี่ย อะไรเนี่ย แม่ผมเกษียณแล้วไม่รู้จะทำอะไร อยากจะทำ บอกมันไม่ยากหรอกนะ มันไม่ยาก อยู่แล้วใจเรารับได้ไหม อยู่ที่ใจเรารับได้ไหม นี่แหละ ก็บางมีเคยมีนะ ผมพูดแบบไม่ปิดบัง มี เขาเรียนมาตัด เขาเรียนมาจากผม เรียนด้วยกัน เขาชอบมากเลย ใครครับ ผู้จัดการธนาคารครับ <laughs> ผู้จัดการ เรียนกับผมเนี่ย ชอบ แกชอบมาก ไปไปมามา แล้วเสร็จแล้วก็ แม่แกรู้สึกว่าให้เกียรติผมมากอะ แกก็ชวนผมไปเที่ยวอะไรก็ไป ก็ไปเจอแนะนำไอ้เพื่อนเขา เพื่อนเขาเป็น เรียกว่ามียศใหญ่โตอะ เขาบอก ก็เลยถามว่า มึงทำอะไรตอนเนี้ย เขาบอก เรียนต่อเรือ เนี่ยแหละอาจารย์กู เขาก็บอก เฮ้ย ไปเรียนต่อเรือ มึงสิ้นคิดแล้วหรือไง <laughs> มาว่าอย่างนั้น ผมก็ยิ้มยิ้ม ไม่ได้ตอบอะไรกัน โอ้ย สุดเขาก็ไม่ได้พูดอะไรก็กลับ นี่ครับ บางคนก็คิดอย่างนั้นไง บางคิด เขาคิดว่าไอ้การต่อเรือวงจำลอง หรือเรียนกันต่อเรือจำลองนี่ มันเป็นเรื่องที่ไร้สติ ไร้สมอง ไร้อะไร มันไม่ใช่หรอกครับ ไม่ใช่ มันเป็นงานอาชีพ ที่ว่าทำให้ดูที่ไอ้เนี่ย งานโมเดลบ้านน่ะ อาชีพโมเดลบ้านนี่ก็ไม่ใช่ว่านั่นนะครับ รุ่งนะ รุ่งมาก โมเดลบ้านเนี่ยทำ คือว่าไอ้คำว่าโมเดลก็คือเราทำของออกไปแล้ว มันเพื่อจะไปจำหน่าย แต่ว่าบุคคลที่จะสร้างเนี่ย มันจะสร้างเหมือนกับโมเดลเราเนี่ย ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ นี่ไง มันก็เหมือนกันเนี่ยแหละ เนี่ย เรือลำนี้สวยดีนะ อาจารย์ เรือลำนี้สวยดี อาจารย์ลองคิดดูว่าเรือลำเนี้ยมันให้มันยาว 20 วาเนี่ย นะ เรือ 20 วาเนี่ย หรือ 18 วาก็พอ มันจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ นี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่เนี่ยสำคัญตรงนี้ อันนี้คือโมเดล เราสามารถที่จะขายฝัน ขายฝัน สมัยก่อน สมัยนี้แล้วก็มีไม่ใช่สมัยก่อน ก็ต่อเรือมาก็หิ้วถุงไปเดินเดินไปเดินเดินไปแถวอู่เรืออู่อะไรนะนี่ผมพูดถึงประเทศนอกนะ ตามที่เขาเล่าให้ผมฟังเดี๋ยวก็เล่าไปปั๊บ ก็เสนอช่าง แล้วช่างอู่เรือไหนเขาไปทุนหน่อย อะไรก็บอกเออหน้าต่อลำนี้ก็โอเค ซื้อแบบไปเป็นไปเลย ซื้อแบบซื้อแปลนซื้อโมเดลลำนี้ละไป แล้วก็ไปนั่งต่อเป็นเรือใหญ่จริง ๆ ออกมา นี่แหละครับ คือ เนี่ยผลงานออกมันเป็นที่ชื่นชอบกันตรงนี้แหละนะ แต่มันก็อยู่ว่านานาจิตตัง มันชอบไปคนละอย่าง เอาวันนี้ผมก็มีสอนให้ลูกน้องๆเพื่อนกันอย่างนี้แหละ แต่ทำเป็นเรือเป็นชุดทำอย่างนี้ เนี่ยทำออกมาอย่างนี้ ออกมานี่ออกมาอย่างนี้แบบเนี้ยถือว่ากันนะ แต่ว่า อาจารย์ผมไม่มีเวลาที่จะมานั่งทำตรงเนี้ย อาจารย์ทำให้ชุดได้ไหมทำชุดได้ไหมชุดแบบเนี้ย ชุดแบบเนี้ยคือ ก็ชุดแบบนี้แหละ ที่มาอย่างเงี้ยเนี่ยทำอย่างนี้ ชุดหนึ่งตั้งเลยเสร็จแล้วก็จะไปทำประกอบ ประกอบเสร็จ เนี่ยแหละครับ เพราะว่าชุดอย่างเงี้ยที่มันต้อง มาต้องออกมาจากแบบด้วย ถ้าขี้เกียจทำก็มาสั่งอาจารย์ อาจารย์เอาไม่กี่ตังค์แล้วอันเนี้ยค่ากาแฟ นะค่ากาแฟ <laughs> เนี่ยครับ งานอย่างเงี้ยมันน่าทำ น่าทำน่าทำมาก เพราะมันมีแบบนะมันมีแบบ ถ้ามีแบบและอะไรอะไรมันก็ง่ายหมดนะ โอเค วันนี้ก็เนี่ย โชว์ผลงานอย่างเงี้ย ชอบใจก็สั่งมานะชอบใจก็สั่งมานะ ประจวบสุวรรณโชตินะ0879149364 ID เป็นไลน์ก็paek8899นะ อ่ะวันนี้ก็ขอสวัสดีมีชัยทุกท่านครับ สวัสดีสวัสดีครับผม